สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ นั่นก็คือกองทัพอากาศไทยเซ็นผ่านฉลุยในการซื้อกริพเพนเข้ามาประจำการในกองทัพอากาศไทยนะครับ ซึ่ง ข่าวลือที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวลือว่าสหรัฐเนี่ยกดดันให้ประเทศไทยเนี่ยซื้อ F16 จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยบอกได้เลยว่าไม่แคร์นะครับ มีตังค์สักอย่างจะไปแคร์ทำไมนะครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆเข้ามาประจำในกองทัพของเรา ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาซื้อJAS39 Gripen F แล้วก็ Gripen E นะครับ ผมมองว่าทัพอากาศไทยเนี่ยก็ฉลาดเลือกเหมือนกันนะครับ โดยเจ้ากริพเพนเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานก็ไม่น้อยหน้า F16 เลยนะครับ ในเรื่องของการโจมตีในเรื่องของการ ขับเคลื่อนหรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในกริพเพนก็ไม่น้อยหน้าของ F16 เลยนะครับ โดยกองทัพอากาศนะครับได้เผยว่ากริพเพน F แล้วก็ Gripen E เนี่ยจะใช้เวลาการผลิตราวประมาณ 4 ปีนะครับ แล้วก็จะได้รับการส่งมอบในปี 2572 สำหรับระยะที่ 1 นะครับ ก็จะมีจำนวนรวมทั้งหมด 4 ลำประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยว Gripen E จำนวน 3 เครื่องนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องบินขับไล่ 2ที่นั่งนะครับ Gripen F จำนวน 1 เครื่องรวมเป็น 4 เครื่องนะครับ ส่งมอบให้ประจำการที่ฝูงบิน 102 กองบิน 1 โคราชได้ในปี 2570 นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเลือกสิ่งที่ตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยผมมองว่าทางสวีเดนเนี่ยเขาก็ไม่ได้กักเทคโนโลยีเหมือนกับประเทศสหรัฐนะครับ อย่างสหรัฐเนี่ย บางทีจะเอาเครื่องบิน F16 F15 ขึ้นบินเนี่ยต้องได้ขออนุญาตจากทางสหรัฐก่อนนะครับ ซึ่งกริพเพนเนี่ยไม่จำเป็นต้องขออนุญาต คุณซื้อไปก็เป็นของคุณเลย คุณอยากจะใช้อะไรก็ได้ อีกทั้งเนี่ยทางสวีเดนเนี่ยก็มี การถ่ายทอดในด้านของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ย ผมเชื่อว่าภายใน 5 ปี 10 ปี 15 ปีข้างหน้า ประเทศไทยเผลอๆอาจจะผลิตเองได้ก็เป็นได้นะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณช่องสิงหาชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตคลิปนี้มาเผยแพร่เพิ่มเติมด้วยนะครับ โอเคทุกคนไปรับชมกันเลยครับ
ทัพอากาศไทย ผ่านฉลุยในการเซ็นสัญญาจัดซื้อJAS39 Gripen E และ Gripen F มาแบบยกคู่ จากค่ายสวีเดนปักหลักแทนสหรัฐ สยบข่าวลือเรียก F16 จากเหตุโดนสหรัฐกดดันสำหรับโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่บข20ขและค กริพเพนรุ่น E และกริพเพนรุ่น F คาดว่าจะส่งเรื่องให้กับคณะรัฐมนตรี และรัฐสภาพิจารณาเห็นชอบ ในเดือนพฤษภาคมปี 2568 นี้ และจะมีการลงนามในสัญญาตามมาประมาณเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 นี้เช่นกัน ด้านผู้บัญชาการทหารอากาศได้เผย กองทัพอากาศไทย ผ่านฉลุยในการ กองทัพอากาศไทย ผ่านฉลุยในการเซ็นสัญญาจัดซื้อ JAS39 Gripen E และ Gripen F มาแบบยกคู่ จากค่ายสวีเดนปักหลักแทนสหรัฐ สยบข่าวลือเรียก F16 จากเหตุโดนสหรัฐกดดันสำหรับโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่บข20ขและค กริพเพนรุ่น E และกริพเพนรุ่น F คาดว่าจะส่งเรื่องให้กับคณะรัฐมนตรี และรัฐสภาพิจารณาเห็นชอบ ในเดือนพฤษภาคมปี 2568 นี้ และจะมีการลงนามในสัญญาตามมาประมาณเดือนมิถุนายน พศ 2568 นี้เช่นกัน ด้านผู้บัญชาการทหารอากาศได้เผยว่ากริพเพนรุ่น E และกริพเพนรุ่น F นี้จะใช้เวลาในการผลิตนาน 4 ปี จะได้รับส่งมอบภายในปี 2572 พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุล ผู้บัญชาการทหารอากาศได้เปิดเผยว่า การลงนามสัญญาจัดซื้อทั้งกริพเพนรุ่น E และกริพเพนรุ่น F จากบริษัทซาบสวีเดนสำหรับระยะที่ 1 จำนวนทั้งหมด 4 ลำ ประกอบด้วย เครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยวกริพเพน E จำนวน 3 ลำ และเครื่องบินขับไล่ 2 ที่นั่งกริพเพน F จำนวน 1 ลำ โดยจะส่งมอบไปประจำการณฝูงบินที่ 102 กองบิน 1 โคราช ได้ในปี 2572 หรือปี 2029 พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุล ผู้บัญชาการทหารอากาศได้ให้สัมภาษณ์ว่าถึงกระแสข่าวของโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ทั้งกริพเพน E และกริพเพน F จำนวนทั้งหมด 4 เครื่องแรก จากบริษัทซาบสวีเดน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2567 ที่แล้ว แต่ยังคงเงียบอยู่ พร้อมกระแสข่าวว่าฝ่ายสหรัฐอเมริกา ยังคงพยายามจนนาทีสุดท้าย ที่จะยื่นข้อเสนอให้ทำให้กองทัพอากาศเปลี่ยนใจ ไปซื้อ F16 บล็อก 70 แทนว่าไม่เป็นความจริง พอคณะกรรมการกองทัพอากาศได้เลือกกริพเพน EF แล้ว และกำลังดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่ง TOR จะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ และต้องขอใบเสนอราคาหรือ RFQ Request of Quotation ที่เขาขอเวลา 2 เดือน เพราะมีรายละเอียดเยอะเรื่องของโปรแกรมและ Main Package ทั้ง Direct Offset หรือการชดเชยที่เกี่ยวข้องกับสินค้าในการจัดซื้ออาวุธ เช่นการชดเชยการซ่อมบำรุง ระบบต่างๆ การผลิตชิ้นส่วน และ Indirect Offset คือการชดเชยทางเศรษฐกิจ จากการใช้งบประมาณในการจัดซื้ออาวุธ ที่จะต้องระบุรายละเอียดให้ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษรว่าเขาจะให้อะไรเราบ้าง ที่ถือเป็นความท้าทายอย่างมาก โดยโครงการนี้เป็นงบประมาณในปี 2568 คาดว่าจะเข้าครม.เพื่อขออนุมัติการจัดซื้อแบบเฉพาะเจาะจงได้ น่าจะไม่เกินเดือนพฤษภาคม ปี 2568 จากนั้นไม่เกิน 1 เดือน จะทำสัญญาจัดซื้อ จากนั้นจะเริ่มทำการผลิต และจะได้รับส่งมอบเครื่องบินกริพเพนเพื่อเข้าประจำการภายในปี 2572 ที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา โดยฝูงบินนี้จะใช้ชื่อว่า Star โดย 4 เครื่องแรกจะเป็นกริพเพนรุ่น E จำนวน 3 เครื่อง ที่เป็นแบบที่นั่งเดี่ยว และกริพเพนรุ่น F จำนวนอีก 1 เครื่อง ที่เป็นแบบ 2 ที่นั่งพลอากาศเอกพันธ์ภักดีได้กล่าวว่า การเตรียมความพร้อมของกองบิน 1 และนักบินในการรองรับกริพเพนนั้น ในงบประมาณปี 2569 จะมีการปรับปรุงกองบิน 1 ในเรื่อง Facility ของการสนับสนุนภาคพื้นดินต่างๆ เมื่อถามว่านักบินที่เคยอยู่ฝูงบิน 103 ที่เคยขับ F16 จะต้องมาขับกริพเพนนั้น ผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวว่าไม่ใช่เรื่องยาก เพราะนักบินกริพเพนหรือนักบิน F16 ก็มาขับได้ ผมถามน้องๆนักบินในเรืออากาศ ที่จบมาเป็นทหารอากาศว่าอยากบินอะไร ส่วนใหญ่อันดับหนึ่งคืออยากบินกริพเพนส่วนอันดับที่ 2 แบบไล่มาติดๆคืออยากบิน F16 และอยากบินเฮลิคอปเตอร์ อยากบิน C-130 แสดงว่าสิ่งที่เราได้เดินมาน้องๆได้มองอยู่ และก็อยากมามีส่วนร่วมในการพัฒนากองทัพ ซึ่งถือเป็นความน่าภาคภูมิใจ และน่าชื่นชมที่น้องๆ เขาติดตามกองทัพอากาศ ส่วนการใช้ F16 ฝูงบิน 403 กองบิน 4 ที่จะปลดประจำการใน 10 ปีนี้ และฝูงบิน 103 ที่กำลังจะปลดประจำการ และไม่ได้ต่อการ Access เข้าใช้ลิงก์ 16 ของสหรัฐ ที่จะหมดอายุแล้วนั้น ผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวว่า คณะทำงานกองทัพอากาศได้มีการหารือกันแล้วว่า เรายังสามารถใช้ลิงก์ 16 ในการสื่อสารภายในได้ เครื่องบินรบและเหล่าทัพของเราเองสำคัญกว่า แต่การใช้ฝึกร่วมกับมีประเทศ และในอนาคตซาบสวีเดน จะให้ลิขสิทธิ์กับกองทัพอากาศในการพัฒนาลิงก์ทีในการทำเป็นลิงก์แห่งชาติ
โอ้
ของกองทัพอากาศที่สามารถจับมือกับกองทัพบก กองทัพเรือ และเหล่าทัพต่างๆ ในการเชื่อมต่อกันได้
ยอด ก็นั่นแหละครับเฟสแรกในสัญญาซื้อก็จะมีทั้ง 4 ลำเป็น Gripen E 3 ลำ Gripen F 1 ลำนะครับ ก็จะเป็นรวมๆกันก็ 4 ลำ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่า Gripen เนี่ยขนาดพี่ๆที่เป็นคนขับเครื่องบินนะครับ ก็ยังชอบอยากจะขับ Gripen เลยนะครับ แสดงว่า Gripen เนี่ยมีอะไรที่ทำให้นักบินเนี่ยคิดว่าเฮ้ยอยากจะท้าทายแล้วก็น่าจะขับง่ายด้วยนะครับ เห็นพี่ๆได้ไปสัมภาษณ์นะครับ นักบินของกองทัพอากาศเนี่ยมีคำหนึ่งที่พี่ๆเขาพูดบอกว่าตีวงล้อมหรือว่าการเลี้ยวของ Gripen เนี่ยจะมีระยะสั้นกว่า F16 หรือ F15 ประมาณนี้นะครับ หมายถึงว่าบินไปปุ๊บแล้วก็ตีโค้งแบบนี้นะครับ ซึ่ง Gripen เนี่ยทำได้ดีนะครับ ตีวงเลี้ยวสั้นกว่าแคบกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีประสิทธิภาพหลายๆอย่างนะครับ ในเรื่องของเครื่องบิน Gripen อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทยเขาไม่ได้โง่ที่จะไปเลือกสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเกินราคานะครับ อย่างเช่น F16 ที่ทางสหรัฐเสนอมาเนี่ย เป็นราคาที่มันสูงเกินไปนะครับ ทั้งที่ประสิทธิภาพเนี่ยก็มีเท่าๆกันเลยกับ Gripen นะครับ อาจจะเกินกันเล็กๆน้อยๆในเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ราคาเนี่ยห่างกันเป็นแบบเป็นพันล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งประเทศไทยก็เลือกที่จะ ซื้อ Gripen มากกว่านะครับ โอเคทุกคนสำหรับทีมนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ